ไอ้บ้า เราด้วย
ตกลงพวกเจ้ามีใช่ พวกเราแพ้มาขอรับ พวกเจ้าแพ้มา กับไอ้แค่หมู่บ้านท่าแพเท่านี้เองเหรอวะ ไม่ใช่ ทหารของข้าไม่เคยแพ้กับพวกหมู่บ้านท่าแพ ถูกต้องครับ แต่ที่พวกข้าแพ้ ข้าแพ้ต่อไอ้พวกนักศึกษากับคนที่ชื่อว่าไอ้โก้ ใช่ครับ ไอ้โก้ ไอ้เด็กนรก ชอบแกล้งร้องไห้ ไม่ใช่โก้เป็นเด็ก คนแต่เขาชื่อโก้เขาเป็นคนแต่ไม่มีโก้แต่เด็กน่ะมีโก้
ผ่านโกะบอกเขาไปสิ
สรุปแล้วนั่นก็คือ ผ่านโก้ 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 มันเป็นใคร ไล่นักศึกษาพวกนั้นน่ะ มันมาจากไหน ที่พวกข้าแพ้กับหมู่บ้านท่าแพ ข้าไม่เจ็บใจหรอกแต่ที่พวกข้าโกรธอ่ะมันฝากด่ามาถึงท่านแม่ทัพด้วย มันด่าว่าอะไรวะ
มันฝากด่าว่า ไอ้หน้าแกไอ้แพะป่วย
เติมว่าไอ้เลี้ยงผา ไอ้บ้ากาม
อุ้ยท่านโทษ